ถ้าย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากับการบุกเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับหลังจากที่มีข้อมูลถูกเชื่อมโยงครับว่ามีการเข้าไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ขณะที่ตำรวจสอทเองก็ชี้ว่ามีเป้าหมายที่ถูกออกหมายจับอยู่ในบ้านของบิ๊กโจ๊กครับ
คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ นี่ ผมผมไม่ค้น กลับไปเลยไป กลับไปผมไม่ค้น นะ
นี่ย้อนไปเมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับตำรวจสอท เข้าไปถึงที่บ้านของบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบตรท่านก็ระบุว่าไม่ยอมให้เข้าตรวจค้นในบ้าน ตอนหลังบิ๊กโจ๊กชี้แจงบอกว่าช่วงแรกที่ไม่อนุญาตให้เข้าตรวจค้นเนี่ยเนื่องจากว่าตนเองเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงต้องการให้มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงมาร่วมพิจารณาด้วยก็เป็นที่มาครับให้พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสอทท่านลงพื้นที่มาร่วมตรวจค้นครับ
ตลอเพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่นนะครับนะเออนะครับ
กังวลใจหนักใจไหมว่าท่านจะไปเกี่ยวข้องหรือพยานหลักฐานจะไปถึงตัวท่านนะฮะ
ไม่กังวลใจครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนะก็ผมตอบได้หมดทุกคำถามนะครับนะ
ไปดูบ้านของบิ๊กโจ๊กที่ถูกบุกค้นวันนี้นะครับตั้งอยู่ในซอยวิภาวดีใกล้ๆกับสโมสรตำรวจทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ห้าหลังครับ ก็เป็นบ้านลักษณะทาวน์โฮมสามชั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทั้งหมดหลังที่หนึ่งหลังที่สองและหลังที่สามเนี่ยอยู่ทางฝั่งเดียวกันครับ ส่วนหลังที่สี่และหลังที่ห้า อยู่ติดกันแต่ว่าถัดไปอีกด้านหนึ่งนี่ครับ มีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซื้อให้กับลูกน้องใกล้ชิดเนี่ยพักอาศัยอยู่ เบื้องต้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ใดๆนะครับ และได้แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาหากพบว่ากระทำความผิดก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนที่มีรายงานว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชาห้านายที่ถูกออกหมายจับเนื่องจากมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เบื้องต้นยังไม่ทราบว่ามีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อย่างไรจากนี้ต้องให้ไปชี้แจงข้อเท็จจริงกับศาลแต่ส่วนตัวยังเชื่อว่าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้กระทำผิดเพราะทำงานร่วมกันมานาน ส่วนการเข้าตรวจค้นในช่วงนี้ เป็นการสกัดกั้นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าตนเองไม่ใช่แคนดิเดตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน ขณะที่ทางด้านพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทให้ข้อมูลบอกว่าการตรวจค้นในครั้งนี้นั้นเป็นการขยายผลมาจากการจับกุมเว็บไซต์พนันออนไลน์จากนั้นคาดว่าผู้ต้องหาตามหมายจับอาจจะพักอยู่บริเวณนี้ นอกจากนั้นยังต้องการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นยังไม่พบหลักฐานในการกระทำความผิด
พอตรวจค้นท่านนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่าเออนี่เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วก็ ก็ก็ยังไม่เจออะไรนะครับไม่เจออะไรครับครับ
อืม เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์อะท่านอันนี้
อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของเดิมเนี่ยคือคือคิดว่าผมว่าในรายงานสืบสวนในการสืบสวนเนี่ยน่าจะเพื่อหนึ่งเจอบุคคลตามหมายจับ
อืม
สองเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
อืม
เดี๋ยวเลยค่ะ ท่าน ท่านท่านผบคะเรื่องเรื่องเรื่องบิ๊กโจ๊กอะคะท่าน
ส่วนภาพนี้ผบตรครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนเรื่องของการบุกค้นบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ขณะที่เข้าพบกับนายกเพื่อถ่ายรูปร่วมกับนายกและข้าราชการที่จะเกษียณอายุในเดือนกันยายนนี้ครับ